นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
เดี๋ยว ฝากดอกไม้ไปที่โยมเลยครับ โยมจะได้วางให้
โยมวางกัน โยมวางกัน
วางตรงหน้า ที่พระ เดี๋ยวเสร็จสักครู่หนึ่งครับก็จะมีญาติโยม
โยมวาง
อยากจะขอถวาย สังฆทานแก่คณะสงฆ์ นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญออกมาตรงจุดข้างหน้าครับ อ่าได้ครับ
ใครช่วยรับดอกไม้จากโยม เอามาวางที่โต๊ะใบสีก็ได้นะ อ่ะ ใครไปรับดอกไม้ รับดอกไม้มาจะได้ไม่ต้องถือกันเนาะเสร็จแล้วนี่เอามาวางไว้ที่โต๊ะใบสีนะ
วางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยววางวางก่อนเดี๋ยวอ่าข้างหลังเนี่ยสอง สอง
เดี๋ยวท่านสาธุชนสักครู่นะครับ เดี๋ยว เมื่อพร้อมแล้วกระผมจะนำทุกท่านกล่าวคำถวายสังฆทานก่อนนะครับ
อ่าได้ได้ นี่แหละ ที่เห็นนี่แหละ ใช่ใช่มีปะอ่า
เมื่อเช้านับกัน เมื่อเช้านับยี่ต้อมเมื่อเช้านับกี่องค์
ตรงนี้ก็สิบหกรูปครับ แล้วก็ไปเตรียมทันที่รออีก ก็รวมแล้วยี่สิบรูปนะทั้งหมด อ่าได้เดี๋ยวโยมถวายเองใช่ไหมอ่าเอาให้ตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้สิบหกรูปนะ สิบแปดแล้วไม่เห็น เอาทำงานสองนะ มา
ทั้งหมดสิบแปด
อ่าทั้งหมดก็สิบแปดองค์เนาะ
เดี๋ยวเมื่อสักครู่เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะกล่าวคำถวายสังฆทานทุกท่าน ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าแต่พระสงฆ์ทั้งหลายผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวร พร้อมด้วยของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายโปรดรับ พระพุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวร พร้อมด้วยของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
โยมยกพระ
โยมยกพระก่อน
ขอเชิญท่านเจ้าภาพเข้ามาประเคนถวายพระพุทธปฏิมากรก่อนครับ
ยกพระยกพระไตร
สาธุ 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 สา
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ สาธุ
สาธุ
อ๋อ อ่า ที่กระตาตาควายเนาะอ่าไปรอมัน
สาธุ
สาธุ อ่า อ่ามัทนาสาธุ ชายแดนชายแดน ได้สาธุ อ่า สาธุ อ่า
ถวายท่านเลยก็ได้
อ่าสาธุ
สาธุ
อ่าได้สาธุ
เอาของให้เขาเก็บก่อนครับ
เดี๋ยวโยมจะ นำญาติโยมร่วมกันอุทิศส่วนกุศลเนาะแล้วก็ ถวายน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้ากาธิเบศร ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรแล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พระพันปีหลวงเนาะเดี๋ยวจะนำญาติโยมร่วมกันถวายพร้อมกัน อิทังบุญญพลัง
อิทังปุญญพลัง
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้น
จนถึงณโอกาสนี้
จนถึงณโอกาสนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผลบุญทั้งหมดนี้
ผลบุญทั้งหมดนี้
แด่พระบาทสมเด็จ
แด่พระบาทสมเด็จ
พระชนกาธิเบศร
พระชนกาธิเบศร
ภูมิพลอดุลยเดช
ภูมิพลอดุลยเดช
มหาราช
มหาราช
บรมนาถบพิตร
บรมนาถบพิตร
และสมเด็จพระนางเจ้า
และสมเด็จพระนางเจ้า
สิริกิติ์
สิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พระราชชนนีพันปีหลวง
พระราชชนนีพันปีหลวง
ขอได้โปรดอนุโมทนา
ขอได้โปรดอนุโมทนา
ผลบุญของข้าพเจ้า
ผลบุญของข้าพเจ้า
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผลบุญทั้งหมดนี้
ผลบุญทั้งหมดนี้
แด่บูรพกษัตราธิราชเจ้า
แด่บูรพกษัตราธิราชเจ้า
ของประเทศไทย
ของประเทศไทย
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
อันมีองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อันมีองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
และตำรวจตระเวนชายแดน
และตำรวจตระเวนชายแดน
และทหารหาญ
และทหารหาญ
ทุกๆท่าน
ทุกๆท่าน
ที่เสียชีวิต
ที่เสียชีวิต
จากการรบ
จากการรบ
ขอได้โปรดโมทนา
ขอได้โปรดโมทนา
ผลบุญทั้งหมดนี้
ผลบุญทั้งหมดนี้
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว
ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว
แต่ชาติก่อนก็ดี
แต่ชาติก่อนก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ขอจงอโหสิกรรม
ขอจงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาสถานที่นี้
ที่ปกปักรักษาสถานที่นี้
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
และพญายมราช
และพญายมราช
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ในการบำเพ็ญกุศล
ในการบำเพ็ญกุศล
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วง
ก็ดี
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี